เกี่ยวกับทูตทั้งห้าที่มาคัดเลือกสาวกท่านคิดว่ายังไง แน่นอน เหมือนเดิม ให้ลูกศิษย์ทุกคนที่นี่ลงทะเบียนด้วยตัวเอง แล้วนำความสามารถที่มีไปเตรียมลงสนามแข่งขัน คณบดีมีคนอยู่ในใจหรือไม่ การคัดเลือกผู้เข้าไปชิงสาวกทั้งห้าในอดีตเป็นไปอย่างยุติธรรม คณบดีสร้างกฎโดยคนมันก็หักได้โดยคนเช่นกัน วิทยาลัยไม่ต้องเข้มงวดก็ได้นี่ นอกจากนี้การแนะนำลูกศิษย์ที่โดดเด่นก็เป็นหน้าที่ของเราในฐานะครูไม่ใช่เหรอ เจ้าต้องการจะพูดอะไรกันรองคณบดี ข้าต้องการจองโควต้าของการเป็นสาวกของห้านิกาย เจ้าอยากฝากใคร จุนหยุนซืองั้นหรือ คณบดี จุนหยุนซือมีความสามารถและฉลาด เป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในวิทยาลัยของเรา เป็นไปไม่ได้ทำไม คณบดีต้องการให้ตำแหน่งนี้กับจุนจิ๋วงั้นเหรอ ไร้สาระ ข้าบอกแล้วไงว่าการแข่งขันนี้ต้องเป็นไปอย่างยุติธรรม หากเจ้าต้องการโควตาก็ต้องใช้ความสามารถของตัวเอง ไม่มีทางที่จะมาขอสิทธิพิเศษผ่านหลังบ้านเด็ดขาด ปัก ถ้าเราถ้ารองคณบดีมาด้วยเรื่องนี้ก็เชิญกลับไปเถอะ ข้าไม่สามารถช่วยเจ้าได้หรอก หากเจ้าอยากจะช่วยจุนหยุนซือ จริงๆแล้วก็ เธอเตรียมพร้อม และใช้ความสามารถที่ตัวเองมีอย่างเต็มที่เถอะ ใช้ความสามารถของตัวเอง อย่าให้ใครดูถูกงั้นเหรอ อาจารย์ อืม หยุนซือ คณบดีให้เจ้าใช้ความสามารถของตัวเอง เออ รองคณบดีอย่าโกรธไปเลย หยุนซือไม่เสียใจหรอก ถ้าไม่ได้รับคัดเลือก สิ่งที่สำคัญคือรองคณบดีอย่าโทษตัวเองเพราะหยุนซือเลย ใช่แล้ว ท่านเห็นไหมว่าพี่หยุนซือเป็นห่วงท่านแค่ไหน ท่านอย่าโกรธไปเลยนะ เราเข้าไปคุยข้างในกันเถอะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ ข้า จุนหยุนซือเป็นเทพธิดาที่สาวกทุกคนชื่นชมตั้งแต่ข้าเข้ามาที่เทียนซ่งข้าคือนักจิตวิญญาณระดับสาม เดิมมันเป็นอย่างนั้น <laughs> ข้าคือที่สุดของวิทยาลัยและทำไมสาวกที่ถูกเลือกจะเป็นข้าไม่ได้ แต่รองคณบดีบอกว่าตาแก่คณบดีนั่นดูถูกข้าจริงๆงั้นหรอฮึม ทั้งหมดทั้งหมด มันเป็นความผิดของหยุนซือเองที่ทำให้รองคณบดีต้องลำบากใจ <laughs> หยุนซือมาที่นี่เพื่อขอโทษรองคณบดีค่ะ เฮ้หยุนซือเจ้าอย่าตำหนิตัวเองไปเลย ท่านอาจารย์เห็นได้ชัดว่าคณบดีไม่ไว้หน้าท่านเลยน่าเกลียดจริงๆ เจ้าพูดว่าอะไรนะ อย่ากดไปเลยรองคณบดีที่น้องหลัวฉีพูดก็มีเหตุผลนะ หยุนซือเจ้าหมายถึงอะไร รองคณบดีหยุนซือกำลังเรียกร้องความยุติธรรมให้กับท่านนะ ท่านทำงานหนักเพื่อเทียนซ่งมาหลายสิบปีแล้วนักเรียนทุกคนที่นี่ต่างก็มองเห็นกันทุกคน สำหรับพวกเราทุกคนคณบดีและรองคณบดีไม่แตกต่างกันเลยท่านคือคณบดีในใจของพวกเราทุกคน หยุนซือ แต่ที่คณบดีพูดแบบนี้และเขาปฏิเสธที่จะฟังคำแนะนำของท่าน หยุนซือคิดว่าบางทีเขาอาจจะกลัวว่าท่านจะชนะใจนักเรียนและบีบเขาออกจากตำแหน่งคณบดี แน่นอน ข้าไม่ยินดีกับการเป็นรองคำรองคณบดีไปตลอดชีวิตหรอก แต่ข้าก็ไม่สามารถเป็นคณบดีได้ภายในวันเดียว ถ้ารองคณบดีต้องการความยุติธรรมข้าและนักเรียนและคนอื่นๆจะอยู่เคียงข้างท่าน ความยุติธรรมยังไง ข้าคิดว่าคณบดีอยู่ในตำแหน่งมานานเกินไปแล้วถึงเวลาของท่านได้แล้วไม่มีใครเหมาะสมมากกว่าท่านแล้วที่จะมาเป็นคณบดีของเทียนซ่ง เป็นธรรมดาที่จักรพรรดิไม่กล้าที่จะครอบงำต่อหน้าท่านเพื่อรักษาเกียรติ ถูกต้องท่านอาจารย์ท่านเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นคณบดีของเทียนซ่ง คณบดีให้จักรพรรดิสูงสุดทำตามใจทุกอย่างที่เขาอยากจะทำโดยไม่เกรงใจมันน่าเกลียดจริงๆ แต่ว่าเขาเป็นถึงนักจิตวิญญาณระดับหกเลยนะ แถมยังแข็งแกร่งมากๆอีกด้วย แต่ถ้าเขาจะอยู่ในตำแหน่งคณบดีไปอีก ยี่สิบสามสิบ ปีข้าจะทำยังไง คณบดีวิธีพิเศษ ต้องใช้สำหรับสิ่งพิเศษ ท่านอาจารย์ท่านจะใจเย็นไม่ได้แล้วนะได้เวลาบอกคนอื่นๆแล้วว่าท่านยอดเยี่ยมแค่ไหน คณบดี เขาแข็งแกร่งแล้วจะทำยังไงกับเขา ให้เขารู้สึกแย่ล่ะ หยวนเซอร์ เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าเขาตาย ตำแหน่งคณบดีของเทียนซ่งก็จะเป็นของข้า ถึงตอนนั้นมันจะเป็นโลกของข้า ใครก็ตามที่กล้าทักหักหน้าข้าและทำร้ายลูกศิษย์ของข้ามันต้องตาย พวกเจ้าคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์ของข้า และอีกคนก็เป็นคนที่ข้าชื่นชม ข้าจะให้ความยุติธรรมกับพวกเจ้าอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ คณบดีหยุนเซอร์พอใจมาก คณบดี ถ้าท่านไม่ให้โควต้าสาวกของห้านิกายกับข้า ก็ไปลงนรกซะ หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวแพร่ออกไปว่าทั้งห้านิกายจะเข้ามาคัดเลือกสาวกทั้งห้าที่เทียนซ่ง เพื่อการแข่งขันผู้สมัครของเทียนซ่งจะต้องใช้ฝึกฝึกฝนเป็นเวลาหนึ่งเดือน สถานที่ใช้ฝึกฝนอยู่ห่างจากนี่ไปสามร้อยไมล์ในเทือกเขาหลังเทียนซ่ง ในระหว่างนี้ทุกคนมีสิทธิ์เลือกว่าจะสมัครหรือไม่สมัคร ใครที่ได้อันดับที่ดีที่สุดจะได้รับรางวัลมากมาย นี่เป็นการฝึกฝนหนึ่งเดือนเต็ม ไม่ว่าจะสมัครเป็นสาวกทั้งห้าหรือไม่ก็ตาม ข้าขอให้ทุกคนตั้งใจฝึกฝนพวกเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้น หลังจากเข้าไปในภูเขาแล้ว อย่างแรกเลยคือ ต้องระวังความปลอดภัยเป็นหลักนะ ข้าหวังว่าทุกคนจะไปและกลับมาอย่างปลอดภัยทุกคน เข้าใจแล้วครับ จุนจิว ตอนนี้พวกเจ้าต้องไปแล้ว แม้ว่าจักรพรรดิสูงสุดจะไปขอคณบดี ให้เขาเป็นผู้นำเอง แต่คณบดีก็ปฏิเสธทันที เพราะถ้าปล่อยให้จักรพรรดิสูงสุดเป็นผู้นำ จุนจิวจะต้องได้รับการปกป้องจากจักรพรรดิสูงสุดแน่นอน และเธอจะไม่มีโอกาสได้ฝึกเลย มาหลบข้างหลังข้าและทำตามที่ข้าบอก คณบดีไม่อยากให้ลูกศิษย์ที่ดีอย่างจุนจิวถูกกำจัด ถูกจำกัดความสามารถโดยจักรพรรดิสูงสุด เสี่ยวจิว แล้วคุณปู่จะแอบตามเจ้าไป เอ๊ะ หืม อะไรนะ ไม่จำเป็น ท่านอยู่ที่เทียนซ่งนี่แหละ กินยาให้ตรงเวลา ถ้าไม่อะไร ถ้าไม่มีอะไรทำ ก็ฝึกไทเก๊กที่ข้าสอนท่านไป เมื่อข้ากลับมาข้าจะล้างพิษให้ท่าน ถ้าข้าเจอท่านที่สถานที่ฝึกฝนของข้าละก็คุณปู่ หรือว่าท่านไม่ปฏิบัติตามคำสั่งแพทย์ของข้า ข้าจะไม่ช่วยรักษาพิษให้ท่านอีก ข้าจะไม่เรียกท่านว่าคุณปู่อีก ได้ได้ข้าจะไม่ไปที่ภูเขาอย่างลับๆ และข้าจะทำตามคำสั่งของคุณหมอเสี่ยวจิวอย่างดี แม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ก็รู้สึกมหัศจรรย์มาก นี่มันเกินไปแล้ว จักรพรรดิสูงสุด ผู้ที่สร้างอาณาจักรเทียนซ่ง ที่ในใจมีแต่หลานสาวอย่างพี่จุน เสี่ยวจิว ทำไมอาจารย์ของเจ้าไม่มาหาเจ้าล่ะ มองหา เขาไม่ได้อยู่ที่เทียนซ่ง ดังนั้นจึงไม่เห็นเขาที่นี่ ข้าจะไปแล้ว ท่านอย่าลืมสิ่งที่สำคัญ กับข้าไว้ล่ะ กินยาให้ตรงเวลาด้วย เสี่ยวจิวระวังตัวด้วยนะ คุณปู่ห่วงจะบอกอาจารย์ของเจ้าเอง ที่ภูเขา ภูเขานี้ยาวหลายพันไมล์ มีชื่อว่าบูวังซาน ภารกิจของพวกเจ้าในครั้งนี้ ต้องอยู่ที่นี่เป็นเวลาหนึ่งเดือน มีสัตว์วิญญาณมากมายบนภูเขานั่น พวกเจ้าต้องล่าและฆ่าสัตว์ เราจะใช้แกนของสัตว์ร้ายเป็นตัวตัดสิน แกนของสัตว์ร้ายหนึ่งตัว จะนับเป็นหนึ่งในอีกหนึ่งเดือน ค่าข้างหน้า ใครมีแกนสัตว์ร้ายมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ สำหรับสิบอันดับแรก จะได้รับหินวิญญาณระดับสองจำนวนสิบก้อน สามอันดับแรกจะได้สิทธิ์เพื่อเข้าไปสู่ที่สี่ของห้องสมุดได้ และได้เลือกหนังสือหนึ่งเล่ม เย้ หินวิญญาณระดับสิบ หินวิญญาณระดับที่สองจำนวนสิบก้อน ก็เพียงพอที่จะไปถึงการเป็นปรมาจารย์ระดับที่สองได้ หินวิญญาณระดับสองงั้นเหรอ มันหายากมากเลยนะ สามอันดับแรกสามารถเข้าไปชั้นที่สี่ของห้องสมุดได้งั้นเหรอ ห้องสมุดแบ่งเป็นห้าชั้น ยิ่งหนังสือที่มีค่ามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นเท่านั้น สาวกของเทียนซ่งสามารถไปที่ชั้นหนึ่งและสองได้ตามต้องการ มีโอกาสแค่ครั้งเดียวบนชั้นสามสำหรับสาวกใหม่ให้เลือกหนังสือได้หนึ่งเล่ม บนชั้นสี่และห้ามีเพียงแค่คณบดีและรองคณบดีและครูเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าไป ในช่วงที่ผ่านมาจุนจิ่วได้อ่านหนังสือในชั้นที่หนึ่งและสองไปหมดแล้ว ยังไม่ได้ไปชั้นที่สาม แต่ถ้าขาแต่ถ้าข้ามไปชั้นที่สี่เลย ได้มันจะดีมาก ถ้าพวกเจ้าไม่ขึ้นไปบนภูเขา พวกเจ้าก็ต้องตาย สัตว์วิญญาณบนภูเขานี้ไม่มีดวงตา พวกมันจึงไม่มีความเมตตา ภูเขาที่นี่เชื่อมต่อกับเมืองไปหลี่ มีทั้งมังกรและปลา ทุกคนสามารถเข้าไปได้โดยไม่ต้องขึ้นภูเขา หากใครตกอยู่ในอันตราย ต้องรีบรายงานทันทีว่าเป็นศิษย์ของเทียนซงและส่งสัญญาณพลุขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อพวกเจ้าใช้มันแล้ว หมายถึงเจ้าแพ้การแข่งขันและหมดสิทธิ์ เข้าใจไหม เข้าใจแล้ว โจนเจล เอ๊ะ สวัสดี บาย โจนเจล โกซ่อง เจ้ามาทำอะไรที่นี่ โกซ่องงั้นเหรอ ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าเข้าใจจุนจิ๋วแม้แต่ครึ่งก้าว จนเจล ข้ามาที่นี่เพื่ออยากร่วมทีมกับเจ้าด้วย น้องจนรีบปฏิเสธไปเร็วเข้า เออ ทำไมข้าต้องให้เจ้าร่วมทีมกับข้าด้วย เพราะข้าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมหรือคู่หูที่ดีและที่สำคัญที่สุดของเจ้า เจ้าไม่อยากรู้เหรอว่าข้ามาที่นี่เพื่อมาหาเจ้าทำไมกัน เขามาที่นี่เพื่อมาหาข้า สิ่งนี้ทำให้ข้าสนใจจริงๆ ตกลงเจ้าอยู่ที่นี่ได้ น้องสาวจุนฮะฮะพี่สาวจุน หวังว่าคำตอบของกูซ่งจะทำให้อาจารย์พอใจนะ ไม่เช่นนั้น อาจารย์คงสั่งสอนเขาให้หลับจำซะบ้าง อืม พี่สาว หยุนซือ เราจะตั้งทีมกับท่าน อ้าว้าว ปิ้ง ยังมีคนต้องการเข้าร่วมทีมกับจุนจิ๋วอีกงั้นเหรอ โอ้ จุนจิ๋วนี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าจะมีชีวิตอยู่ <laughs> พ่อกับแม่ของข้าหานักฆ่าที่มีชื่อเสียงที่สุดในสิบเมืองเพื่อฆ่ามาฆ่าเจ้า หลังจากนั้นข้าก็จะฆ่าหยุนเฉียวทำให้ตระกูลหยุนได้ลิ้มรสชาติที่ลืมไม่ลง ยังมีจุนเสี่ยวเล่ยสาวน้อยที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก กล้าหักหลังตระกูลจุน ข้าจะไม่ปล่อยมันไป จุนจิ๋ว ทั้งหมดนี้ข้าทำเพื่องานศพของเจ้าโดยเฉพาะเลยนะ สังหารจุนจิ่วที่เขาบูชาบูวังซานและกลับไปที่เทียนซ่ง ป่านนี้รองคณบดีคงจัดการกับคณบดีได้สำเร็จแล้ว และเมื่อถึงเวลานั้นข้าก็จะได้โควต้าสาวกทั้งห้าของห้านิกายอย่างแน่นอน ศาลาเทียนจง คณบดี นี่คือรายละเอียดรายชื่อและสถานการณ์ของเหล่าสาวกที่เข้าร่วมการฝึกอบรมที่ข้ารวบรวมมาให้ท่านดู เอาวางไว้นั่นแหละ ไว้ข้าจะดูมันทีหลัง คณบดี เพื่อช่วยจุนหยุนซือให้ได้โควต้าข้าละเมิดกฎของเทียนส่ง ข้าทำให้คณบดีไม่พอใจ ข้าต้องขอโทษด้วย แต่ข้าเห็นว่าจุนหยุนซือมีความสามารถมาก ข้าจึงปกป้องเธอและสนับสนุนเธอ แต่ข้าทำผิด